สวัสดีครับพี่น้อง สิเดินตลาดจ้ะครับพี่น้อง จะเบิ่งบั้งไฟเลยถ้าเบิ่งบั้งไฟล้านพี่น้องเอ้ย ก่อนเบิ่งบั้งไฟล้านก็ไปหาเลาะเบิ่งเครื่องก่อนเนาะ ว่าเบิ่งบั้งไฟล้านแล้วก็สิได้เมือ คนก็หลายหลายพี่น้องหลายกว่าบ้านนายูงอีก คนตั้งหลายอีหลีนะแม่เนาะ คิดว่าคนสิบ่มาหลายปานนี้ สุดแม่ข่อยโลดค่ะ สิไปหาเบิ่งสูตรเตรียมมาเต้นมื้อแลงพี่น้อง ว้ายสาวงาม แม่เข้าห้านเจ้นี่ก่อนเธอมีสูตรงามๆโดย ระวังรถนะเด้อแม่ หาเบิกสูตรกันพี่น้อง โอ๊ย คนก็ยังขี่ คือบ่มีวะ
เอามันมีของก้อไหน ว่าจะเป็นงามเด้
เป็นคุณนายมานี่นะคุณหญิงค่ะคุณหญิงแม่
เป็นแม่
แม่น บ่มาใส่เต้นผู้ชายเข้าบ่มาก
เอาอีกแล้ว เอาแบบแรกผู้ชายเขาจังมากนะ
เอาแบบ อันนี้มันช่อง คนแบบ
บ่ได้นี่นะงามได้
เฮ้อ ไปห้านใหม่แม่ ไปไป มาแม่คนคือลายแท้ ลูกออกมาตอนนั้นคนยังไม่ได้ร้ายขนาดนี้ หาหล่อซื้อเสืองามใส่แมลงพี่น้อง ป้าคน ห้านค้าก็ได้ขายดีเลยพี่น้องอากาศร้อนแห้งก็ได้ขายดีน้ำใน เนาะเบิ่งกว่านะ อากาศร้อนก็ได้ขายดี แม่รถข้างหน้าระวังรถ เอาเมื่อแล้วนะ จะกระแบกยังดอก อากามาเบื่อย มังไฟล่ายังพันจุดถ่ายอีกโดน ไปแม่ยังไม่ไหวแม่ห้านอยู่ข้างหน้าพูดเสื้อผ้านะ ฮะ ว้าย เอา อย่าเข้ากล้องน้ำว่าสั้น มันยังวะ เขาเหตุแกล้งหนู มีแต่คนแกล้งหนูเลย คนสมาหลายแท้ โอ้ย
ไปไปเดี๋ยวนี้ฮะ ไปไปล่อ ไปล่อแม
หาซื้อ่สูตรใส่แมลงคุณแม
ไปล่อ่เมื่อจังหวัดใดผู้บ่าว เมื่อจังหวัดใดไอ้
เห็นผู้ชายแล้วเริ่มโลกเลยนะ
สิพากันไปไสก่อน
หาซื้อเครื่องเต้นแมลง
สิหาซื้อสูตร สิสั่งก็อยากได้สิจักโตกับมุ้ยโตพอดีพุ่งกันเลย
โอ้ยใจแม่
ฉันบ่มีฮอดเครื่องสิหนุ่งไปบุญไปศีลเลย
จะมันพุงใหญ่เฮ้ย
น้องชุดตั้งแต่สามเดือนสี่ปีแหละกูอยากอายคนเลย
เห็นผู้ชายแล้วทิ้งหนูเลยค่ะ
ใส่ยาโสค่ะ
เออ
ใส่ยโสธร โอ้ยแม่คอย เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะผู้บ่าว
ฝากกูค่ะฝากกูอยู่ทาง
เบิ่งเสื้อผ้าก่อนพี่น้อง ใส่เต้นแมลงนี่
แม่จะมักสุดใจ
โอ้ยงามอยู่ได้คุณแม่สีนี่เนาะ
โอ้ยคุณแม่น่ะเฒ่าแล้วเด้
ไอ้ จะเพิ่งว่าจะมาว่าเจ้าของเท่าคุณแม่
คุณแม่ คุณแม่น่ะเฒ่าแล้วไปใส่แนวใด
ว้าสีนี่ก็งาม
ส่งฮะดิ แกะเซิงกันยาก เอาแกะเซิงกันยากส่ง มันก็มันก็เรียบเรียบรู้ดูแพงอยู่นะ
หาเลือกสุดงามๆใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยลายนี่ก็งาม
แบบผู้หญิงบาง
นั่นคุณแม่ใส่ลายนี่คือ งามได้ ทั้งแม่คอยได้ผลหาเลือกอย่างนั้นนะ นี่ แม่นี่แม่สุดนี่
ๆแบบนี้แบบนี้บ่งามบ่
มันบอกคือแม่โอ้ย
อายุคุณแม่
โอ้ยนี่งามนี่นี่คุณแม่นี่นี่งามนี่
เออก็สวยอยู่สวยอยู่
เนาะเสื้อแขนยาว อุ้ยงามได้ เอองามอยู่แม่ สีมันออกสียังวะ งามอยู่ได้ทรงมันนะ แม่ชมพู่แม่ชมพู่นั่น ลูกว่าบ่ผ่านแม่
ฮะ ขังเนาะ
แม่ มันต้องสุดนี่ โอ้ยงามเด้
งามบ่
นี่นี่นี่เบิ่งเขาใส่นี่นี่ เอองามนี่นะ
เออ
มีโบตัวนี้ก็งามแม่นี่
เออเนี่ย
อุ้ยนี่งาม ตัวนี้เพิ่นบ่มีแขนน่ะ
เออ อันนี้ก็บ่มีแขน
อยากได้แบบนี้เด้มันหากบ่มีแขน
นี่เด้ตัวนี้เด้
แม่มันบ่มีแขน
เนาะ
มีตัวเดียวนี่มีแขนนี่
ตามเขาเจ้าดู
เบิ่ง แท้เบิ่งดูแม่ หันหน้ามาดู นั่นนี่กับใส่ตัวจริงมันสิคือบ่วะ ให้อีแม่ใส่บ่ได้ดอกทรงนี่นะ
มันน้อยเนาะ
โดย
นั่นน่ะมันก็ยืด
มันหักยืดอยู่
ยืดบ่แห้งนะ ยืดบ่แห้ง
ยืดบ่แห้งโอ๊ยบ่ได้แม่คันยืดบ่แห้ง
มันน้อย
ได้หรือยังคุณแม่เลือกชุดน่ะ
โน่ มันมีแต่น้อย
แม่ทางนั้นได้ซะหนูอยากลองเสื้อแขนยาวนี่นะนี่นี่ สามสี่ตัวนี่ นี่นี่นี่
เขาละผิวขาว
ลองลองเบิ่ง
เขาใส่ยังก็งามเลยเจ้าละแหละอิมอิม
งามเด้
เบิ่งแน่ฮะแม่เขาน่ะผิวขาว
โน่ยคือขาวมันก็งาม
คุณแม่หาสูตรงามๆให้เด้อคุณแม่เอ๋ยผู้ใด ผู้ใดเห็นชุดงามๆอยากฝากให้สาวเอื้อยกับแม่สอนก็ซื้อฝากให้ได้เด้อค่ะ
ฝากด้วยพี่น้อง
เออ
พอได้เก็บ
พอได้เต้นออกงานพี่น้องอุ๊ยผู้บ่าว แม่แม่ โอ๊ย
มากน้อย งามอยู่มากน้อย
ทางพุ่นได้เพิ่นสิห่ออยู่พุ่นน่ะแม่สุดห่ออยู่พุ่นนั่นเต็มอยู่พุ่นไปเบิ่งทางพุ่นไป เออห่อยเต็มอยู่นั่นน่ะสุดโอ๊ย หาเบิ่งนี่ สีขาวนี่แม่สีขาวนี่ ทางเทิงนี่แม่ทางเทิงนี่ ซื้อคันบ่ใส่คันบ่ แมทกันก็บ่งามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
งามนะมันคือเตะบ่ได้ดอก
ลูกใส่ได้อยู่ลูกมักทรงแบบนี้แหละ เข้ามารอจนเมื่อยบ่ได้สูทพี่น้อง
ซ้ำ
ห่านเบิ่งข้างหน้าก่อนคันมีจั่งซี้คันบ่มีแล้วก็บ่ได้เนาะอีแม่เบิดละได้แม่ฮ้านน่ะ
เรื่องของเนาะ
เอาเบิดละได้
อืม
ปะปะกลับเบิดก็กลับติโอ๊ยเลาะกลับก่อนพี่น้องมื้อแลงบ่ก็เดี๋ยวสิมาจองท่าน้องก่อนฮ่าคุณพี่ไว้ฮะไปไปมันมีบ่อนจอบ่ทางหน้าพู้นน่ะมากันจักคนเบิดทีมเลยติรถค่ะอยู่พู้นเด้อหน้าเต็น
บ่มีขายมีแต่บังไฟ
เออ
ไปกลับ
เออกลับก่อนเฮ้ยแม่ข้อยน่ะถิ้มข้อยอีกแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เห็นเขาเอื้อยเอื้อยอันนุชเนาะเอ้ยอันนาดน้องหงคนหลายแล้วมันบ่อยากมีบ่อนหลีกรถก็ได้แม่เมื่อกี้นี่เอื้อยนุชได้
ฮะ
เอื้อยนุช
ไม่ใช่
ไปยังเมื่อกี้นี่เด้
โอ้
ที่หนูยืนเว้านำน่ะมาแตะโดนแล้วค่ะเอ้ยนุชเอ้ยนาดนางหงแม่สามสี่คนเอ้ยคำสนีก็มา
ตอนนี้ก็มาบ่
ชะนีบ่บ่เห็นเอ้ยชะนี
เมื่อไหร่
พี่น้องบ่ได้สุดงามๆซ้ำเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปเบิ่งบั้งไฟล้านพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเบิ่งบั้งไฟล้านเนาะย่างรอเบิ่งผู้บ่าวต่อก่อน